ดูไม่ได้นะครับ แล้วก็เหรียญแรกนะฮะ เหรียญแรก ที่เขาส่งมานะฮะนั่นคือเหรียญนี้นะครับ เหรียญแรกที่เขาส่งมาติด MS สูงๆนะครับ ติดดาวว่าติดอะไรเนี่ย มันจะทำให้ราคาบางทีนะ 15,000 เหรียญละ 15,000 เหรียญละ 20,000 ซึ่งโดยปกติแล้วขายกันอยู่ที่ประมาณ บังยี Channel สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีผู้ติดตามแล้วก็คนที่ยังไม่ได้ติดตามนะฮะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามเนี่ย ฝากกดติดตามด้วยนะครับนะฮะ ใครที่ไม่ติดตามเนี่ยถือว่าพลาดนะฮะ เนื่องจากช่องบังเนี่ยมาให้ความรู้อยู่เรื่อยๆนะครับ ในเรื่องของเงินโบราณของโบราณต่างๆนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ มีพัสดุเข้ามา1ชิ้นนะครับ พอดีมีเพื่อนๆของเราส่งเหรียญมาขายนะครับ อันนี้นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึง เดี๋ยวจะปิดเบอร์หรือว่าที่อยู่ของเขานิดนึงนะฮะ อันนี้นะครับผมนะฮะมาจากเมืองสมุทรปราการนะครับ ตามนี้เลยนะครับผมนะฮะ ก็ส่งมาให้ผมนะฮะคุณอัศรีนะครับอัศรีเจแมหรือบังยี Channel นะครับ ก็ นะฮะสามารถที่จะเช็ค เลขที่ไหนเนี่ย เลขอันนั้นอยู่ไหน ว่า เนี่ยน่าจะอันนี้ฮะผมก็ไม่แน่ใจว่าอันไหนฮะ ก็ ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูกันเลยนะครับว่าข้างในจะมีเหรียญอะไรนะครับผม โอ้ย นะแล้วก็ผมขอยืนยันนะครับว่านี่คือเรื่องจริงเขาส่งมาจริงไม่ได้จัดฉากนะฮะ ก็ สาบานเลยแล้วกันนะ <laughs> ผมขอสาบานเลยนะครับว่ามันคือเรื่องจริงนะครับไม่ได้จัดฉากนะครับ เพื่อให้ทุกคนเชื่อนะครับ ถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงไม่มีใครกล้าสาบานหรอกครับเพราะว่ามันไม่คุ้ม <coughs> และอย่างมันไม่ได้มีเหตุผลเลยที่ต้องมาโกหกนะ โอเคครับเพื่อนๆประมาณนี้นะฮะโอ้เขาไม่ได้ปิดที นี่ฮะ <laughs> มาแบบนี้นี่คืออะไร อ๋อคืออะไรอ่ะ ไม่ได้แกะฝั่งนี้ <laughs> โอเคไม่เป็นไร อย่าไปสนใจเลยฮะเราไปสนใจสิ่งของข้างในดีกว่านะครับ นั่นคือเหรียญนะฮะ นี่คืออะไร อ๋อนี่คือเลขบัญชีครับ นี่คือเลขบัญชีครับ นี่คือเลขบัญชีที่เขาส่งมาให้ผมโอนนะครับผมนะเดี๋ยว ไม่ให้ดูไม่ได้นะครับแล้วก็เหรียญแรกนะฮะ เหรียญแรก ที่เขาส่งมานะฮะนั่นคือเหรียญนี้นะครับ เหรียญแรกที่เขาส่งมาคือเหรียญนี้เดี๋ยวมาเช็คกันนะครับว่า จะตรงตามที่ตกลงหรือเปล่านะฮะตั้งในขณะนี้ก็หมด ฮะโอเคตรงครับผม อันนี้ถือว่าตรงนะฮะตามตกลงก็คือพระเศียรกลับ นะเหรียญนี้รับซื้อในราคาเริ่มต้นที่200สูงสุดถึง 1,000 บาทแล้วแต่สภาพซึ่ง ทางนี้ทางนั้นก็ต้องดูว่ามันตรง 100% หรือยังไง เหรียญที่2ก็คือเหรียญนี้นะครับที่เขาส่งมานะครับ คือเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าแบบนี้คืออะไร นะแบบนี้คืออะไรกรอบนี้คือ ซื้อได้จากไหนนะครับ กรอบนี้นะครับบอกได้เลยว่า มันไม่สามารถซื้อมาใส่ได้ มันต้องส่งเกรดไปยังต่างประเทศนะครับ วิธีการส่งเกรดก็คือสมมติว่าเรามีเหรียญใช่ไหมเราอยากรู้ว่าเกรดเหรียญเราเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่คือ เหมือนกับ เราจะประเมินด้วยสายตาเราก็ไม่รู้ว่าเกรดเราเนี่ยเหรียญเราเนี่ยอยู่เกรดที่เท่าไหร่ นะซึ่งถ้าเราอยากรู้ว่าเกรดเราเนี่ยอยู่ที่เกรดเท่าไหร่ก็จำเป็นที่จะต้องส่งไปยัง ต่างประเทศนะครับเพื่อ วัดว่าเกรดเราเหรียญเราเนี่ยเกรดอยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็ การส่งเกรดเนี่ยนอกจากจะรู้ในเรื่องของ เหรียญเกรดเท่าไหร่แล้วก็ยังรู้ในเรื่องของ แท้ปลอมนะครับเหรียญที่อยู่ในนี้เนี่ยฮะ ส่วนเหรียญที่อยู่ในนี้คือเหรียญที่แท้นะครับผม สมมุติว่าเรามีเหรียญเราส่งไปแล้วก็ ปรากฏว่า เหรียญของเราเนี่ยเกิดปลอมเขาไม่ตีเกรดให้นะเขาจะตีกลับเหรียญกลับนะฮะซึ่ง ค่าส่งเนี่ยเริ่มต้นที่ เท่าไหร่ผมจำไม่ได้เหมือนกันน่าจะหลักพันนะหลักพันเอาเป็นว่าค่าส่งคือหลักพันนะฮะ โดยปกติแล้วเหรียญที่เขาจะส่งไปเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเหรียญที่มีสภาพสวยนะครับมีสภาพสวยแบบนี้นะฮะ ก็ ถ้าสภาพไม่สวยก็ อาจจะแบบไม่มีใครส่งนะฮะ ซึ่งเหรียญนี้นะครับถ้าโดยปกติแล้วนะครับโดยปกติแล้วราคาหลักร้อยเองนะ เหรียญนี้ราคาหลักร้อยเองนะครับโดยปกติ นะแต่พอมาอยู่ในเนี้ย ราคาหลักพันทันทีนะฮะราคาหลักพันทันทีแต่ถ้าสมมุติว่านี่คือเกรดนะฮะ MS 62นี่ถือว่าเกรดสวยนะแต่ถ้าสมมุติว่า เกรดสวยกว่านี้หรือว่าแบบ เป็นแบบที่เด็ดเลยก็อาจจะถึงหลักหมื่นนะ ก็แล้วแต่นะฮะแล้วแต่สภาพเกรดของเรานะครับแต่ที่แน่ๆ ถ้าอยู่ในนี้เรามั่นใจได้เลยว่าเหรียญนั้นมันคือเหรียญแท้นะครับเราไม่ต้องดูอะไรเยอะนะครับมันคือเหรียญแท้นะครับดังนั้นการส่งเกรดก็ คือแบบนี้ฮะคือการส่งเกรดนี้มันมี2กรณีกรณีที่1มันอยู่ในขั้นถกเถียงกันว่า บางคนก็บอกว่าปลอมบางคนก็บอกว่าแท้บางคนก็บอกว่ามันดูไม่ค่อยดีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้ ซึ่งตัวเราเนี่ย มั่นใจว่ามันเป็นเหรียญแท้ ถ้าเราอยากพิสูจน์ว่าเหรียญของเราเนี่ยแท้จริง เราก็ต้องส่งเกรดไปดูนะ แต่พอเวลาส่งเกรดปุ๊บ ถ้ามันออกมาแท้แบบนี้อยู่ในกล่องแบบนี้ จะไม่มีใครเถียงเลยว่าปลอม เพราะมันถูกผ่านการพิจารณาของผู้เชี่ยวชาญแล้วว่ามันแท้นะ แต่ถ้าสมมุติว่าส่งไปแล้วโดนตีกลับอ่ะอันนั้นคือปลอมนะครับ ก็ซึ่งการส่งแบบนี้มันจะทำให้มันเพิ่มมูลค่า มันเพิ่มมูลค่า นะฮะอย่างสูงแล้ว เช่นบางทีเหรียญ ขายปกติอยู่ที่700 บาท สมมตินะไม่ใช่เหรียญนี้สมมติ700 บาท แต่พอส่งไปแล้วอ่ะติด MS สูงๆนะครับติดดาวว่าติดอะไรเนี่ย มันจะทำให้ราคาบางทีนะ15,000เหรียญละ 15,000เหรียญละ 20,000 ซึ่งโดยปกติแล้วขายกันอยู่ที่ประมาณ600 บาท 800 บาท แต่พอเวลาส่งเกรดแล้วมันจะทำให้ มันมีราคาเพิ่มขึ้น แต่เหรียญนี้นะฮะมัน แต่เราต้องดูเหรียญด้วยว่าเหรียญ เป็นรุ่นอะไร แต่ถ้ารุ่นนี้อ่ะ มันเป็นอะไรที่ ออกมา สวยๆเยอะก็เลยไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับ เหรียญนี้ก็ราคาหลักพันนะบวกค่าส่งก็ เอาจริงๆนะ มันก็ อันนี้ผมไม่ค่อยแนะนำให้ส่งนะเพราะว่ามันเพิ่มมูลค่าไม่ได้เยอะมากนะครับเหรียญนี้มันไม่ได้มันเพิ่มมูลค่าไม่เยอะมาก ก็เลยแบบ ไม่ส่งดีกว่านะเหมือนกับเหรียญนี้เหมือนกันนะฮะ ถ้าสมมุติว่าแต่สภาพแบบนี้ เขาไม่รับนะ เพราะว่ามันไม่ได้สวย มันต้องเป็นสภาพสวยๆแบบนี้นะฮะ เหรียญนี้ถ้าสมมุติว่า ถ้าสมมุติว่าสภาพสวยๆแล้วก็ติด MS แบบเนี้ย เหรียญนี้อาจจะแพงนะ เผลอๆอาจจะถึง 4-5 พันนะ ถ้าสภาพแบบ หันแล้ว หน้าหลังกลับกันแบบนี้ อาจจะแพงนะครับนะก็ การส่งเกรดก็มีวัตถุประสงค์2อย่างคือ ดูแท้ปลอมนะแล้วก็เกรดของเหรียญเราว่าเกรดเหรียญเราอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมก็โอเคเพื่อนๆประมาณนี้นะครับมีคนส่งมา2เหรียญเดี๋ยวผมก็จะทำการโอนเงินให้นะครับ นี่ก็เลขบัญชีที่เขาส่งมานะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดนิดนึงนะฮะ บัญชีกสิกรนะครับผมประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ